ที่บอกว่าหวั่นซ้ำรอยเงินดิจิตอลซื้อหนี้ประชาชนคนได้ประโยชน์คือแบงก์นี้ที่คุณไหมศิริกัญญาตันสกุล ติ๊งแตงหรือว่าคลังสมองของพรรคประชาชนออกมาพูดเรื่องนี้ ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเงินดิจิตอลนี้มันหวั่นซ้ำรอยอย่างไร เงินดิจิตอลวอลเล็ตที่รัฐบาลจะแจกหรือว่าแจกมาแล้วนี้ มันทำให้เกิดความเสียหายอย่างไร ที่คุณไหมศิริกัญญาบอกว่าหวั่นซ้ำรอยเงินดิจิตอล แต่พอรัฐบาลจะซื้อหนี้ของประชาชน คนแบบประมาณนี้ประเภทนี้ก็ออกมาดิ้นครับ แล้วออกมาวิจารณ์ว่าซื้อหนี้ประชาชนคนได้ประโยชน์คือแบงค์พูดเหมือนกับว่าไม่ได้ไปดูในรายละเอียด เพราะว่ารัฐบาลจะซื้อหนี้จากประชาชนก็คือจะซื้อจากแบงค์นั่นแหละครับ ตรรกะหรือว่าความเข้าใจของคุณไหมศิริกัญญานี้เหมือนกับว่าอ่านประเด็นปัญหาไม่ออก หรือว่าไม่ยอมรับรู้ประเด็นปัญหาที่แท้จริงที่อดีตนายกทักษิณออกมาพูดที่บอกว่าจะซื้อหนี้ประชาชนออกจากธนาคารทั้งหมดนี่นะครับ แล้วแบงก์จะได้ประโยชน์อย่างไร ผมก็งงเหมือนกัน อันนี้คือระดับสมองของพรรคประชาชน แต่ในอดีตบางรัฐบาลซื้อหนี้เอกชนหรือว่าซื้อธนาคารอุ้มธนาคารมาคุณไหมศิริกัญญานี้เกิดหรือยังครับ จึงไม่เห็นปัญหานี้